สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอติการวันทอง เลขที่สอง ชั้นปริญญาตรีปีที่หนึ่งทับหนึ่ง วันนี้หนูจะมาพูดเรื่อง เก้า เทคนิค การสร้าง first impression ให้คนประทับใจ เป็นยังไง ไปดูกันเลย ประทับใจแรกจะมีความสำคัญในชีวิตมนุษย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน สังคม และอื่นๆอีกมากมาย จะทำตามได้ดังนี้ หนึ่ง แต่งกายดี มีชัยไปกว่าครึ่ง สอง ยิ้มหวานๆ ช่วยสานความสัมพันธ์ สี่ ยกมือไหว้ ใครก็เอ็นดู ห้า แสดงกิริยาให้เหมาะสม หก พูดจาฉะฉาน เจ็ด สบตาสักนิด แปด ทัศนคติดี ลุยงานได้ทุกที่ ใช้ภาษากายคลายแรงกดดัน การที่เราได้ปฏิบัติตามทั้งเก้าข้อนี้นะคะ จะส่งผลให้เราดูมีความมั่นใจ ดูพร้อมรับงาน พร้อมทำงาน หากมีเราในสายงานนั้น จะทำให้รู้สึกไม่เกิดอุปสรรคหรือว่าปัญหาใดๆ ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ สวัสดีค่ะ